อันนี้เรามาเช่าจักรยานอยู่หน้าที่พักเรานั่นแหละ นั่นที่พักเรา หน้าที่พักเราก็จะมีบาร์ <laughs> มีบาร์พี่น้อง แล้วมีจักรยานให้เช่าเนี่ย มีไซส์เด็กไซส์ผู้ใหญ่ เราชอบสีไหนคันไหนเลือกเอา เราขี้เกียจเดิน เราเช่าจักรยาน เอาคันไหน คันแดงอ่ะ โอเค เดี๋ยวเราจะขี่จักรยานไปถนนคนเดิน แล้วก็ขี่เลาะเล่นเลียบโขง อ๋อ ขอบคุณครับ โอเค ไปกันละพี่น้อง อันแน่ เราเช่าจักรยานปั่นกัน ริมโขงพี่น้อง นั่นฝั่งโขง จักรยานเราสองคัน เฮ้ย แซงขึ้นมาเลย เฮ้ย โอ้ย ไอ้เสื้อแดง
มันต้องมีอะไรผิดพลาดตรงไหน
<laughs> เราก็จะขี่เล่นริมโขง ค่ำๆ เราถึงจะหากินครับ ทางโน้นจะเป็นถนนคนเดินพี่น้อง เราเช่าจักรยานปั่นเลาะเล่นริมโขงก่อน เรามากันสองคน อากาศดีครับ บรรยากาศดีไปเรื่อยๆ พี่น้อง ตึง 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 จักรยานสีแดง อันนี้เป็นผับ เดี๋ยวตอนเย็นเราดูก่อนเบียร์อร่อยไหม ถ้าเบียร์อร่อยเราจะมากิน <laughs> ขี่เซอร์เวย์ก่อน มาเรื่อยๆ ครับ ถนนอีกยาวไกล โอ้ นี่เกสต์เฮาส์สวยครับ ริมแม่น้ำโขง แถวนี้ราคาแพงครับ ราคาแพง เราไม่พัก เราพักถูกกว่านี้ ยอดเยี่ยม กระเทียมดอง เราจะปั่นไปถนนคนเดินกัน ร้านเหล้า ร้านเหล้า มีร้านเหล้าด้วย แน่ เราเข้ามาทางถนนคนเดินละ ข้างหน้านู่นคือถนนคนเดิน อีกประมาณ 300 เมตร เราปั่นอยู่ในตัวเชียงคาน มีแต่ที่สวยๆ ครับ บ้านพักข้าเจ้า เป็นบ้านพักเรือนไม้โบราณ แล้วก็มารีโนเวท ทำเป็นเกสต์เฮาส์บังกะโล เป็นโรงแรมให้คนเช่า โอเค ยอดเยี่ยม